จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการจับสลากนะครับผมรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนนะครับผมก็ที่จับคู่เจอกันนะครับผมมีดังนี้นะฮะเรอัลมาดริดนะครับที่เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้นะฮะก็มาเจอกับเชลซีนะครับผมเบนฟิก้าเจออินเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปนะครับผมเจอบาเยิร์นนะฮะแม่เป๊ปนี่เจอทีมเก่าไม่พอนะครับผมยังเจออดีตลูกทีมเก่าอย่างชูเอากันเซโลด้วยนะครับผมส่วนเอซีมิลานนะครับผมเจอกับนาโปลีนะครับผมวันนี้เป็น2ทีมจากอิตาลีมาเจอกันเองนะครับผมก็ตามในภาพนี้เลยนะครับผมผู้ชนะระหว่างเอซีมิลานกับนาโปลีนะครับผมจะเจอผู้ชนะระหว่างเบนฟิก้ากับอินเตอร์นะครับผมมีแต่ทีมจากอิตาลีทั้งนั้นเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าทีมจากอิตาลีในสายบนเนี่ยมึงตกหมดนี่โอ้โหควรพิจารณาตัวเองนะครับผมก็ อีกสายหนึ่งนะครับผมผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดกับเชลซีนะครับผมจะเจอผู้ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมสถิตินะครับผมหลังจากการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับผมที่เปิดเผยโดยออปตาโจนะครับผมเขาเปิดเผยว่าเชลซีนะครับผมแพ้เรอัลมาดริดเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับผมจากการพบเรอัลมาดริดทั้งหมด 7 ครั้งในรายการยุโรปนะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์การแพ้ต่อเรอัลมาดริดเนี่ยเชลซีมีเปอร์เซ็นต์ต่ำที่สุดนะครับผมในบรรดาทีมจากยุโรปนะครับผมเย็ดเคก็คือมีโอกาสแพ้เรอัลมาดริดแค่ 14% นะครับผมจากการเจอกันทั้งหมด 7 เกมนะครับผมแต่ว่ามันไม่น่าจะเทียบอะไรได้นะครับผมถ้าโค้ชของเชลซีนะครับผมเป็นแกรมพอตเตอร์นะครับอย่างน้อยก็ถือว่าสถิติเอาไว้ข่มเรอัลมาดริดได้อยู่นิดหน่อยนะครับผมแฟนๆเชลซีนะฮะก็สำหรับเป๊ปกวาดิโอล่านะครับผมที่จะคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับบาเยิร์นนะครับผมก็ออปตาโจนะครับผมเปิดเผยว่านี่เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับผมของเป๊ปกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนับตั้งแต่เป๊ปอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมของบาเยิร์นนะครับผมแล้วก็ครั้งเดียวนะครับผมที่เป๊ปกวาดิโอล่านะครับผมสามารถคุมทีมแล้วก็ชนะบาเยิร์นได้นะครับผมก็ต้องย้อนไปในปี 2008 ถึง 2009 นะครับผมตอนนั้นนะฮะเป๊ปยังคุมบาร์เซโลนาอยู่นะครับผมแล้วก็สามารถเอาชนะบาเยิร์นนะครับผม ในรอบ quarter final ไปได้นะครับผมแล้วก็ช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่นะครับก็เป็นผลการจับสลากนะครับผมในรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ